วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปันลำเพลิน Official นะคะทุกคน เช้าที่สดใส
ของนัดเลย
ของนัด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวมันมันมี
แม่ดิพ่อ
แม่มาอยู่แม่ไป เนี่ยเขาเจ้าบอกเขาเจ้าไปใช้เชื่อ
อ๋อ
เจ็ดสิบ
เอาขึ้นมาตักเข่าเถอะ อ๋อบักน้อยๆบ่ไปนอนหน้านี่เอาเสื้อผ้าไม่มันแต่ง
ของมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เพิ่นออกจากวัดแล้วนะคะ
อันเจ้าบาท
อันละสิบบาท
เดี๋ยวอิ่มเหมือนที่อย่างอันนี้ เล็กน้อยมันกินบ่หลายดอก
แนวมันกินกับขนมจ้ะ
อืม
เห็นมันหาเสียวเนี่ยมันใหญ่
อืม
บ่มีครับมื้อนี้ มื้อนี้ไปแม่บ่มี
เดี๋ยวใกล้เนี่ย
อาหารไก่อาหารแมวบ่มีมื้อนี้ สับปะรด
ไปกินกับข้าว เอามากันนี่ละ
อันนี้เอานี่เราไปกินกับเขาว
ได้ครับ
มาแตะเหิงนี่
นี่อัน
จ้า
ไผซื้อว่าอ้วน
ไอตู
มือว่านจ้ะมือว่านตอน
ของอารมณ์
พี่อ้วนมึงม่วงจักบาทนี่
เก้าบาทครับ
มักทันมัน
เราเพิ่นอาทิตย์
มักทันเน่าเหรอ
กันไก่ไอ้
เอาเอาใส่ถุงให้ได้นี่
จังไดจังอันอันอัน
ไปเสียงหยังเลย
อืม
ไอ้ลุงไปใส่
แล้ว
ไม่ลงไป
ผู้หน่อยครับผู้หน่อยแม่
หาไม่ไง
เอาไปซื้อไปยังหันแล้วก็ซื้อเมียกินเฮียนกิน
เพื่อนมี แต่ว่าผมไม่ไป
บ่ไปตู้นี่อ้วนนี่บ่อ้วน
สี่
ระวังรถนะคะ
สี่ ยี่สามสี่สี่สิบสองบาท
บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ
โอ้ยพ่อค้าบ่คือแม่ค้าเนาะแม่ค้าเจ้าก็ยังไรไปแต่ในปากนี่
โอ้ย คือสิได้ได้
ให้กระทำประตู
แม่ไปหาน้อง
แม่เราไปยังไงเนี่ย
เนี่ยไปคุณคุมต้องคุณ
มื้อนี้แม่พ่อค้าจำเป็น
นี่แหละ
ให้ก็
โอ้ยบ่จะบ่ขาดหลายจังเลยโอ้ย
อีโจให้ก็อีโจ
ไม่เบียดเบียดนี่เลยนี่
หน้าเวียกหน้างานบ่มีเงินมีมันนี่แหมบอกตำรวจมาสอบสวนอยู่
อืม มาโลด
เจ้าว่า
มาสอดสวนเลยบ้านซุมือตัว
อิหยังแน่ล่ะพ่อนะ
มาเฮียนมีผายซุมือเปิดแสดงวาบ
เงิน
เดี๋ยว
วาบวาบซุมือ
อันเดียว
อีบ้านบอกยายยายว่าติ ทางใด
เอาตัวนั้นมันคือขึ้นอยู่เทิงอ่ะ
สิถามแต่เมียข่อยเมียเสียแล้วว่าว่าติ
จักบาทก่อน
สิบบาท
เมียงกัน
สิบบาท
เออมีห้องอยู่
สิบบาท
อีหลามาบอก
ทอนสิบบาท
ว่าสิเอาแนวอื่น
ข่อยฟังไม่ยาย
เออ
เอาหยังจ้ะ
เพราะว่ามัน
คือว่าตำรวจมาอั่นเฮียนเจ้าซุมือพะนะเออมาซุมือล่ะ
เขามาสอบสวนสิ
เขาบอกไว้อยู่ซั่นดอกเขาว่ามีหยังยายโทรหาผมโลดเด้อกลางค่ำคืนก็สามีเรื่องหยังก็ได้ บ่ต้องโทรน่ะโทรหาตัวผมเลยเพิ่นว่าจังซี่ล่ะซั่นน่ะว้ายยาย ทำว่าจังกัน
เขาปุ่นมีบ่
ข้าวปุ้น
เนี่ย
เออบ่ใช่พอดีครับ
เอาสิบบาท
เออมันก็พอดีแม่นบ่
จ้าซั่นน่ะ
เงินเหรียญหาบ่มีตัว
สิบบาทกับอันนั้น
เออแม่นพอดี
อืมพอดีเออสิเอาอันใหม่ซั่นดอก
เอาอ้วนเนาะ
อันใดสิบบาทนี่ติสิบบาท
มันจัง
อืม
ว่าแม่นสิบห้าแหม
อืม
เอาอันใดนะยาย
ช่วยก่อน
ยี่สิบอัน
ไปตู
ไผตู้ตะกับบักนัดแม่นบ่
จ้า
เป็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอ้ยี่สิบห้า
ฮะ บักนัดยี่สิบห้าบ่บวกอันนี้เป็นยี่สิบหก
ยี่ห้าอืม ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ติ
อืมยี่ห้าบักนัดยี่สิบ
ติ
ห้า
หมูความหมูเด้ง
มัดอยู่เฮียนเจ้ามัดมันนี่
ผักอีตู่
โอ้ยมันเน่าบักนัด
มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านปันปันค่ะช่วงเช้าขายอาหารช่วงเช้า
อันนี้บ่มีเงินสิบบ่น้ำเจ้า สิบไม่ยังบ่
โอ้มันก็เงี้ย
ทอดนั้นอีกสิบบาท
โอ้
เจ้าของรถเป็นจ้ะ
ยนี่แหละแม่กูเดีย
ไม่เสียสิบบาท การหาลงไป
อย่าประมาทเงิน
เอา
สลึงหนึ่งก็อย่าประมาท
เบิ่งว่ายังว่านี่ล่ะแนวนั่นสันดอกอยู่เฮียนเอาบ่
ต้มเตี้ย
นับยาก
มีเฮียน
บ่อยู่ร้านค้าบ้านเด้
แม่นับว่านนี่
สลึงหนึ่งเฮียนทางร้านก็เก็บเอาเด้
สองร้อยกว่าเอาเก็บเอาตัวเล็กตัวเนาะ
บอกมันแล้ว
เดี๋ยวโตน
ว่าอย่าว่าหน้าเวทีเขาให้บาทหนึ่งจับมือก็เอาได้เลย
ไป บอกว่าว่าเดี๋ยวรู้ก็ถ้าไปอยู่
มันมีมีอยู่ที่ละ
มีแหละเนาะบาทหนึ่งสิบรอบพุ่นแม่ให้เฮาย่างลงจนปวดหัวเข่าแม่
เอ็นจะมาที่แดงเลยนี่อยู่ที่
ให้จักรอบข่อยก็เอาวะแต่ว่ารอบสุดท้ายพอปวดขาย่างลงรู้เลย
บาทเดียว
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรเว้ย
บาท
เอฟ ซี ก็เลยหาลางคน
บาทเดียว
เห็นว่าเฮาอั่นใจดีเฮาอย่าเฮ็ดบาปเฮาหลาย <laughs> หาลางคนจับแต่มือบัดนี้
บาทเดียวนี่
จับประมาณสิบรอบนี่ล่ะแต่ละเที่ยเมา
นะ บ่บ่ได้ดอกว่าท่านจะมาเว้าอยู่นี่
บวชเลย
ป้าดผักชีลาวมางามแท้
ทำละสิบบาท
ป้าดใหญ่เลยบักหลาย
ของเพิ่นย้อนมาขายเองพนำสิย้อนคือบ่เอามาใส่ก็ขาย
มันค่าเดียวมันเหลือง
ฮะ
ผักซุมนี้ค่าเดียวมันเหลือง
ก็แม่นอยู่ดอกว่า
เหลืองไวเก็บได้หน่อยได้โดนมื้อน้อยมื้อ
โอ้ยไปโรงเรียนถือว่า
เนี่ยลูกเห็นมันบ่
อ้าเพิ่นพากันขายอิหยังผักชีลาว อันนี้ก็จอบย้านแต่เขานั่งรถเจ้าของมานั่งเฝ้ารถ
ไปไปบู หน่อยซื้อหมูย่างไปเล่าสบาย ซื้อไปเพื่อซื้อข้างคนเอาเบาไปกิน คือมาคือหรอคือเสียบ
เขามาขายลูกค้าลูก
นี่หมานี่เรา
ขายเนี่ยโลบาท
แท็กซี่ซื้อไปใส่ยังกิน คือมันมีน่าอยาก
อ่อม ใส่อ่อม
แล้วหมดตามพร้อมเนาะ
นี่เด้กินกับซุปหน่อไม้ก็แซ่บผักชีลาว
แม่ว่ามาแท็กซี่แม่ว่าจะยัง
เออลืม
มีแม่แซ่บแซ่บ
ซื้อผักชีให้ด้วยข่อยก่อนผักชีลาวไว้กินกับผักซุปเพิ่นยัง เอากำหนึ่งงามๆมันนั่งเฝ้ารถมาเลยมาหานี่ไอ้โซเฟียขึ้นไปมันเป็นไรลง
หลังเราไม่ต้องลงมา เออ ลืมแล้ว
อ่อนอ่อนๆแม่
บ่ยากหรอกครับผมไปแล้ว
เนี่ยเอ้
บ่มี
ย
สวัสดีครับว้าตาหักสีล่ะ
ถุงนี่ผมนี่ ยำยายนี่ล่ะ เป็นขยะ พอจะไปตามมันลง
มันจะถ้าเจ้าก็มีในออมใส่
เออ เนี่ยเอาหำแล้วมาเล่นซื้อมือ
มันจะ
กินกับป่นกับแซ่บ
ก็บ่เสียหรอกเรา
เมียน
อันใดที่มันเราอยากกิน
หอม
ตำบักหุ่งเขาด้วยใส่
ก็เป็นอย่างนั้น
ไปกินกับ
ด้วยเขา
เราบ่เสียดอกเสียดอกเสียมัน
ซุปหน่อไม้
ต้มไก่ร่วมขึ้น
มีเก็บ
ให้แม่ซื้อผักให้ <laughs> คำว่าชีวิต ไม่ใช่ที่ของเธอไปที่ของเธอเลย <coughs> ปิ้งยังไงพ่อ
นี่แล้วกันอ๋อ
ปิ้งยัง
ต้มปลาตองหอมๆแซ่บๆเอาไปกินลอง
อืม ปลาตอง
พอกินมาขึ้นแซ่บๆว่ะ
ควร เสือหมูเด้งนี่ใส่ขึ้นมาใส่เอา นี่เห็นบ่นี่เขาใส่หมูเด้งเห็นบ่นี่
โอ้เด้งสิหมูเด้ง
นี่
หมูเด้ง
ดิหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เด้ง แลบลิ้นลุบๆอยู่นี่
ของเขาก็น่ารักแต่ว่าเอ้ยหมูเด้ง
ชะพวงตองอยู่
ล่ำตัวอ่านล่ำเห็นอ้าปาก
งามแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้งามอ่ะ
มันจะตัวมัน
กระตัวเดียวกันนั่นล่ะแต่ปรับคนละสี
ตัวเดียวกันแต่ว่าเขาเขาเขาปรับสีมึงอ้า
เอาบอยเบิ่งเสือบ่ได้เบิ่งใน
นี่แม่เบิ้งหมูเด้งแม่เบิ้งบัดแต่หนูให้หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
<laughs>
ถึงมาให้ออกจากเฮียนจากซ่าน
อาหารเช้าของเราก็จะเป็น
ขาว ผู้อื่นคือแม่ดุงเนาะ
ซุป ซุปหน่อไม้ของแม่ค่ะ กินข้าวเช้าแล้วเราก็สิไปเก็บของ แพ็คของใส่ในรถ เตรียมตัวเอารถเข้าศูนย์ เพราะว่าเช็คระยะนะคะ แล้วก็ เราก็จะเดินทางต่อเลยนะคะ
นางมาตึง
มื้อวานตอนแลงๆจ้ะ เออ ตอนแลงหรือเช้าสายๆ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม มาให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ เพื่อผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ในกรุงเทพกรุงเทพสิได้เห็นสิได้คิดฮอดบ้านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจปันปันน้ำค่ะ
เนี่ยหาคนสวยบ้านเตียงเนาะ
อุ้ยยาเนี่ยค่ะ